porpearพอดแคสต์ที่แคร์สุขภาพทุกเรื่องของผู้หญิง สวัสดีค่ะ แพรนะคะ แพทย์หญิงอัศมาวานิตันติกุลค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันเรื่องเดิม คราวที่แล้วเราคุยกันไปเรื่องความผิดปกติทางเพศในผู้หญิงใช่ไหมคะ ว่ามีโรคอะไรได้บ้าง แล้วเกณฑ์มันเป็นยังไงใช่ไหมคะ คราวนี้จะมาพูดถึงเรื่องของผู้ชายกันบ้าง เราก็ต้องรู้ทั้งสองฝั่งแหละ เพราะว่าการมีเซ็กส์การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเราก็มีกับอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าเรารู้ปัญหาของเขา เราก็จะจัดการกับคู่ของเราได้อย่างดี และความสัมพันธ์ของเราได้อย่างดีใช่ไหมคะ ก็วันนี้นะคะจะมาพูดถึงความผิดปกติทางเพศของผู้ชาย คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกออกเลยว่าพอพูดถึงเรื่องผู้ชายจะมีอะไรบ้าง เราอาจจะรู้สึกว่าเออไม่แข็งอะไรอย่างงี้เนาะ หรือว่าหลั่งเร็วหลั่งช้าอะไรแบบเนี้ย เออมาดูกันนะคะว่ามันมีอะไรแล้วมันมีเกณฑ์ในการวินิจฉัยแบบไหน แบบไหนที่เราเรียกว่าหลั่งเร็วเกินไปช้าเกินไป ก็มาฟังกันเลยนะคะ ก็สำหรับเกณฑ์ที่เราจะดูนะคะ ในเรื่องความผิดปกติทางเพศของผู้ชายเนี่ยจริงๆแล้วถ้าใครได้ฟัง อี พี ที่แล้วอะเราจะรู้เลยว่าเราพูดกันไปแล้วว่าอย่างในของผู้หญิงเนี่ยเราดูจากอะไรบ้าง ซึ่งหลักๆเลยเราก็เริ่มจากดูจาก sexual cycle ใช่ไหมคะว่า sexual cycle ของคนปกติเป็นแบบไหนอะไรที่มันผิดปกติช่วงไหนช่วงนั้นแหละคือความผิดปกติ พอมาดู sexual cycle ปุ๊บเราก็จะมาดูว่าที่ผิดปกติแบบนั้นนะมันรบกวนชีวิตประจำวันมากน้อยแค่ไหนเป็นนานเกินหกเดือนหรือไม่ แล้วก็เป็นส่วนใหญ่ของเวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์หรือเปล่า ก็คือเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเกณฑ์ของผู้ชายก็เป็นแบบเดียวกันเลยค่ะ สำหรับในเรื่องของ sexual cycle ตาม เอ่อ master นะคะ ของคุณ Master and Johnson เนี่ย ก็ขอให้ไปฟังใน porpear พาเสียว อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะคะ ก็พูดไว้ได้ละเอียดมาก สำหรับของผู้ชายมักจะเป็นไปตามเกณฑ์นั้นเลยนะคะ โดยทั่วไปแล้วเราน่าจะพอรู้ว่าของผู้ชายเนี่ยเมื่อถึงจุดสุดยอดแล้วหลังจากที่แบบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องมีระยะพักระยะหนึ่งถึงจะกลับมาเริ่มไซเคิลใหม่ได้ ซึ่งของผู้ชายเนี่ยไซเคิลมันจะเป็นไปตามนั้นเลย แต่ถ้าเป็นของผู้หญิงมันอาจจะไม่เสมอไปยังไงก็ลองไปฟังกันดูนะคะ ทีนี้ถ้ามาพูดถึงความผิดปกติของผู้ชายกันบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ หลักๆเลยก็เรียงตาม sexual cycle หนึ่งก็คือความต้องการทางเพศต่ำนะคะ ก็คือไม่ค่อยมีความต้องการไม่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศนะคะอย่างที่สองคือระยะที่มีการกระตุ้นทางเพศคือไม่แข็งตัว คือช่วงแรกเนี่ยไม่สามารถที่จะแข็งได้ การไม่แข็งตัวมันไม่แข็งตัวแบบไหนยังไงแบบไหนเรียกแข็งไม่แข็งยังไงเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังอีกทีนะคะ อันที่สามคือการถึงจุดสุดยอด ซึ่งการถึงจุดสุดยอดของผู้หญิงกับผู้ชายมันต่างกัน ของผู้หญิงเราอาจจะรู้สึกว่ามันบอกยากว่าอันไหนคือใช่ไม่ใช่ แต่ถ้าอย่างผู้ชายเราเห็นชัดเจนเลยค่ะ คือต้องมีการหลั่งน้ำอสุจิ ซึ่งการหลั่งน้ำอสุจิเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่บ่งบอกว่าเร็วเกินไปหรือว่าช้าเกินไปด้วย ถ้าถึงจุดสุดยอดเร็วเกินไปหรือช้าเกินไปก็อาจจะเป็นปัญหาในบางคู่เหมือนกัน แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคู่นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูว่ามีความผิดปกติอะไรใดๆหรือเปล่า ก็เหมือนลักษณะของผู้หญิงเลยค่ะ ว่าเราต้องแยกโรคหรือว่ายาที่ใช้อยู่ก่อน เพราะว่าการเกิดโรคบางอย่างคือการที่ร่างกายเรามีความแบบมีโรคบางอย่าง เช่นเบาหวานหรือว่าโรคอะไรที่ผิดปกติบางอย่างในร่างกายเนี่ย หรือการที่จะกินยาใช้ยาใช้สารเสพติด โดยเฉพาะยาพวกยาโรคซึมเศร้ายาจิตเวชเนี่ยมักจะมีผลของอารมณ์ทางเพศ และมักจะมีผลทำให้อวัยวะเพศไม่แข็งตัวหรือการหลั่งมีปัญหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเรามีปัญหาเราต้องไปดูตัวเองก่อนว่าเราเป็นโรคอะไรหรือเปล่า เราใช้ยาอะไรอยู่หรือเปล่า ถ้าดูแล้วไม่มีเราถึงคิดว่าเออเราอาจจะเป็นปัญหาจริงๆไหม พอเราดูแล้วปุ๊บว่าเป็นปัญหาไหม เกณฑ์ในการที่เราจะดูเหมือนของผู้หญิง หนึ่งก็คือจะต้องเป็นนานเกินหกเดือนนะคะ สองคือเป็นซะส่วนใหญ่ของเวลาที่มีเพศสัมพันธ์ก็คือเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามคือมันต้องรบกวนชีวิตประจำวัน คือต้องเราต้องรู้สึกว่ามัน toxic อะ คือเราต้องรู้สึกแบบ suffer กับมัน คือถ้าสมมุติว่ามันเข้าเกณฑ์ทุกอย่างแต่เรารู้สึกเฉยๆ คือเราไม่เป็นไร คู่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าไม่ ไม่ผิดปกติ ไม่จำเป็นต้องไปพบแพทย์หรือว่าต้องรักษานะคะ ก็คือสามข้อนี้หลักๆ ทีนี้เวลาเราจะดูเนี่ยว่าอืมสาเหตุจากอะไรยังไงเนี่ย หนึ่งเราอาจจะต้องดูเรื่องของจุดเริ่มต้นก่อนว่าเราเป็นแบบเนี้ยมาตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่า หมายความว่าไม่ใช่ตั้งแต่เกิด ตั้งแต่แบบว่าเริ่มมีอารมณ์ทางเพศ คือเราไม่เคยมีมาก่อนเลยหรือเปล่า ตั้งแต่วัยรุ่นเลยไหม หรือแต่ก่อนเรามีได้ แต่ปัจจุบันเราน้อยลง เราผิดปกติ หรือตามสถานการณ์นะคะ อันที่สองคือตามสถานการณ์ เช่น เรามีตลอด หมายถึงว่าแต่ก่อนไม่เป็น แต่เดี๋ยวนี้เป็น แต่ก็เป็นในทุกๆสถานการณ์เลย หรือเป็นแค่บางสถานการณ์ เช่น ในกรณีที่มีเซ็กกับผู้หญิงคนนี้เท่านั้น หรือในกรณีที่เป็นเวลานี้เท่านั้น หรือในกรณีที่รู้สึกถูกกดดันอะไรบางอย่าง หรือเครียดอะไรบางอย่างเท่านั้น คืออันเนี้ยจะเป็นตามสถานการณ์ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเป็นตามสถานการณ์เนี่ยมันมักจะเป็นจากจิตใจ แล้วก็ส่วนใหญ่มักจะแก้ได้นะคะ อันที่สามก็ค่อยมาดูถึงเรื่องของความรุนแรงว่าเป็นน้อยเป็นกลางเป็นมากนะคะ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละเรื่องนะคะ ซึ่งเริ่มจากอันแรกเลยที่ผิดปกติได้ ไม่ได้เจอบ่อยมากนะ ก็คือในเรื่องของความต้องการทางเพศต่ำนะคะ ความต้องการทางเพศต่ำในผู้ชายเนี่ยหลายๆคนถึงเป็นนะ ไม่ค่อยมาหาหมอเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เป็นปัญหามาก หรือก็พยายามที่จะแก้ไขด้วยตัวเองใช่ไหมคะ รู้สึกว่ามันอาจจะแก้ไขด้วยตัวเองได้ไม่ยาก ความต้องการทางเพศต่ำคืออะไร คือความคิดจินตนาการ หรือกิจกรรมทางเพศทั้งสามอย่างนี้เลยเนี่ยต่ำโดยที่อาจจะไม่มีเลย หรือว่าอาจจะมีลดลงอย่างชัดเจน หรืออาจจะไม่เคยมีตั้งแต่แรกก็ได้ โดยที่อาจจะเป็นอย่างต่อเนื่อง หรือว่าเป็นอยู่บ่อยๆ เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ทั้งนี้เรื่องนี้เนี่ย ถ้าในคนที่เคยมีความต้องการมาก่อน แล้วอยู่ๆไม่มีเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วต้องบอกเลยว่าต้องไปดูว่าเอ๊ะเป็นโรคอะไรหรือเปล่า หรือเรากินยาอะไรบางอย่างที่มีผลไปรบกวนหรือเปล่านะคะ อันเนี้ยเราเรียกว่าเซ็กเสื่อมไหม ก็จะบอกว่าอาจจะไม่ใช่เรียกว่าเซ็กเสื่อมซะทีเดียวนะ เพราะว่าคำว่าเซ็กเสื่อมมัน มันไม่รู้มันไม่มี definition ของทางการแพทย์ว่ามันคืออะไร แต่ว่าในที่สุดเราอาจจะกลับไปมีความต้องการทางเพศตามปกติก็ได้ ทีนี้ก็จะต้องมาดูว่ามีโรคอะไรหรือว่ามียาอะไรที่เราใช้แล้วมีผลกับตรงนี้หรือเปล่า แต่ถ้าในกรณีที่คนไหนเนี่ย รู้สึกว่าไม่ได้มีความต้องการทางเพศอยู่แล้ว ตั้งแต่ต้น ตั้งแต่แบบวัยรุ่นเลยเนี่ยก็มีมีไป แต่ว่าก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไร มีการหลั่งได้หรือว่าเอ่อมี morning erection ได้ คือตอนเช้าตื่นมาฝันเปียกได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็อาจจะปกตินะ คือความต้องการต่ำแต่ว่าฝันเปียกได้หรือว่าหลั่งได้ อันเนี้ยก็จะเป็นกรณีนี้ก็ได้ ต้องไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพวก asexual หรือเปล่า คือจริงๆพอแพรนะคะ ก็คือเคยเขียนเป็นบทความเอาไว้เนาะในเรื่องของ asexual demisexual หรือว่า gray sexual เนี่ย จริงๆลองไปเปิดหาอ่านกันได้ เพราะว่าพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติไม่ได้ถือว่าเป็นความผิดปกติตราบใดก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราโอเคเราเราเราพอใจกับสิ่งที่เราเป็นคำว่า asexual คืออะไร asexual คือไม่ได้มีความต้องการทางเพศอยู่แล้ว แต่ไม่ได้แปลว่าเขามีเพศสัมพันธ์ไม่ได้นะ เขาแข็งได้เขาหลั่งได้ แต่เขาไม่ได้มีความต้องการ เขาไม่ได้มีความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งเขาอาจจะช่วยตัวเองก็ได้ แต่ทำเพื่ออะไรเพื่อผ่อนคลายไม่ได้ไม่ได้เพื่อรู้สึกต้องการหรืออยากอะไรแบบนั้น หรือกรณีที่เป็น demisexual graysexual เนี่ยมันก็คือการที่แบบว่าต้องรู้สึกอินกับคนคนนึงแบบมากๆๆๆถึงจะรู้สึกแบบมีความต้องการทางเพศกับคนคนนั้น แต่ถ้าไม่ได้อินมากก็เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนพวกนี้แหละก็ก็อาจจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยเป็นแบบนี้ แต่คุณไม่ได้มีปัญหาในชีวิตก็คือคุณไม่ได้รู้สึก suffer กับมัน ก็ถือว่าปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่าเรารู้สึก suffer กับมันหรือเปล่านะ อันนี้คือเรื่องแรกนะคะ เรื่องที่สองคือเรื่องของอวัยวะเพศไม่แข็งตัว อวัยวะเพศไม่แข็งตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยมากเลยนะในผู้ชาย ก็คือ erectile dysfunction หรือ erectile disorder ใช่ไหมคะ ซึ่งการที่ไม่แข็งตัวมักจะแบบเป็นปัญหาที่ผู้ชายมักจะมาหาหมอแหละ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันรบกวนชีวิตประจำวันมากๆเนาะ ทีนี้เกณฑ์ในการดูเราดูยังไงก็แบ่งเป็นสามข้อนะคะ โดยที่มีความผิดปกติข้อใดข้อหนึ่งก็ถือว่าใช่แล้ว อะไรบ้าง หนึ่งก็คือ มีความยากลำบากอย่างมากนะคะ ที่จะคงการแข็งตัวระหว่างมีกิจกรรมทางเพศ หมายความว่าอาจจะเริ่มแข็งได้นะ แต่พอกำลังเริ่มมีไปสักพักไม่แข็งและคงความแข็งให้นานๆไม่ได้ อันนี้คืออันแรก อันที่สองคือมีความยากลำบากอย่างมากในการที่จะคงการแข็งตัวให้มีเพศสัมพันธ์ได้สำเร็จ หมายความว่าคุณอาจจะแข็งไปช่วงนึงนะ แต่คุณไม่สามารถทำจนเสร็จได้ คือมันจะเหี่ยวก่อนเสร็จอะเอาว่าง่ายๆ คืออันเนี้ยก็ถือว่าเป็นโรคที่ไม่แข็งตัวเหมือนกันนะ ไม่ได้แปลว่าคุณต้องไม่แข็งเลยอย่างนี้นะคะ อันที่สามคือคุณรู้สึกเลยว่าอวัยวะเพศของคุณแข็งตัวได้ลดลงอย่างมาก หมายความว่ามันอาจจะแข็งแต่แข็งไม่เต็มที่ ปกติการแข็งนี่จริงๆเราเปรียบเทียบระดับได้นะคะ ซึ่งจริงถ้าไปหาหมอเขาก็จะเปรียบเทียบได้ว่าระยะอวัยวะเพศของคุณเป็นแบบไหน แต่ก็จะบอกว่าใดๆก็คือถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยก็จะถือว่า เป็นภาวะของอวัยวะเพศไม่แข็งตัว ซึ่งต้องพบนานเกิน หก เดือน และต้องพบเป็นส่วนใหญ่คือเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่มีโรคใดๆ หรือว่าไม่ได้ใช้ยาใดๆนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะบอกว่าถ้าคนอายุน้อยๆ แบบว่าผู้ชายที่อายุน้อยกว่า สี่สิบ ปีเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว อวัยวะเพศไม่แข็งมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับทางจิตใจมากกว่า โดยเราอาจจะต้องแยกไปว่า เอ๊ะ เป็นโรคซึมเศร้า เป็นอะไรไหม หรือว่าบางอย่างคาดหวังมากเกินไป เช่น เป็นเฉพาะเหตุการณ์ เช่น รู้ รู้ว่าคืนนี้อยากจะมีลูก อยากจะตั้งครรภ์สามี เออ เราเป็นสามีเนาะ ภรรยาก็คือกดดันเหลือเกินว่าไข่จะตกคืนนี้อย่างเงี้ย ก็เลยไม่แข็ง แต่ถ้าเป็นทั่วๆไปแข็งได้ อย่างเงี้ย คือจิตใจเป็นหลัก แต่ถ้าโรคทางกายอื่นๆเนี่ย มักจะอาจจะพบในคนที่อายุเยอะขึ้น เช่นเป็นโรคเบาหวาน หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทนะคะ ทีนี้เราก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์นั่นแหละดีที่สุดนะคะ อันถัดมานะคะ จะเรื่องเกี่ยวกับการหลั่งบ้าง ว่าการหลั่งเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นผิดปกติสองแบบ คือเร็วเกินไป หรือว่าช้าเกินไป ทีนี้เราต้องมาดูว่าการหลั่งที่ปกติอ่ะ มันควรจะอยู่ในช่วงเวลาไหน เราจะไปรู้ได้อย่างไรใช่ไหม ก็คือจริงๆส่วนใหญ่แล้วช้าเกินไปอ่ะมันอาจจะบอกยากตัวเลขยาก แต่ถ้าเร็วเกินไปอ่ะ คือเราจะเอาที่หนึ่งนาทีค่ะ คำว่าหนึ่งนาทีเนี่ยต้องเป็นหนึ่งนาทีหลังจากสอดใส่นะ ไม่ใช่ว่าเราโลมนี้ไม่นับนะ คือหลังจากที่สอดใส่เข้าไปแล้ว ภายในหนึ่งนาที ถ้าเราหลั่งภายในหนึ่งนาทีเนี่ย อาจจะถือว่าอันนี้เร็วไปนิดนึง ถือว่าเร็วเกินไปนะคะ แต่ถ้าเกินหนึ่งนาทีแล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าช้าเกินไปเป็นเท่าไหร่ ทีนี้คำว่าเร็วเกินไปคือเร็วกว่าหนึ่งนาทีเนี่ย มันเป็นยังไง ก็มันจะแบ่งเป็นระดับความรุนแรงน้อยปานกลางแล้วก็มาก ถ้ารุนแรงน้อยก็คืออยู่ในช่วง สามสิบ วินาทีถึงหนึ่งนาที อันนี้ก็อาจจะยังถือว่าโอเค บางคนไม่เป็นไร ผู้หญิงบางคนโอเค ไม่ ไม่มีปัญหาอะไร ฉันเสร็จก่อนไปแล้ว อะไรอย่างงี้ก็ได้ หรือถ้าเป็นปานกลางก็คืออยู่ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ วินาที แต่ถ้าน้อยกว่า สิบห้า วินาทีเนี่ยจะถือว่าเป็นความรุนแรงนะ เช่น คุณใส่ปุ๊บ เสร็จเลย <laughs> อย่างเงี้ยคือมันเหมือนยังไม่ทันได้อะไรยังไงเลยก็เสร็จแล้ว หรือว่าที่เขาชอบเรียกว่าเรือล่มปากอ่าว ก็หมายความว่ากำลังจะใส่แล้วก็เสร็จอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยคือภาวะที่เรียกว่าหลั่งเร็วเกินไปนะคะ ก็น้อยปานกลางมาก อาจจะมาดูว่าเป็นแบบไหน ทีเนี้ยการระบุความรุนแรงแต่ละคนนี่ก็อาจจะแตกต่างกัน อาจจะขึ้นกับความทุกข์ทรมานแตกต่างกันด้วยนะคะ ทีนี้ก็จะต้องไปดูในเรื่องของโรคอื่นๆด้วยว่าเป็นยังไง แล้วก็ดูไปด้วยว่าแต่ก่อนเราเคยเป็นไหม เราเพิ่งมาเป็นช่วงนี้หรือเปล่า หรือว่าเราเป็นแค่บางเหตุการณ์หรือเปล่า ซึ่งพวกนี้อาจจะเออสัมพันธ์กับความผิดปกติบางอย่าง เช่นต่อมลูกหมากอักเสบ หรือว่าเป็นโรคไทรอยด์ หรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการใช้แบบสารเสพติด แล้วหยุดใช้ไปชั่วขณะ ก็อาจจะทำให้เกิดการหลั่งเร็วในช่วงแบบว่าเหมือนกับระยะถอนฤทธิ์ของพวกยาเสพติดอะไรเงี้ยก็ได้ เพราะฉะนั้นลองสังเกตตัวเองดูประวัติตัวเองก่อนที่จะไปหาหมอนะคะ ทีนี้อันสุดท้ายคือการหลั่งช้า คำว่าหลั่งช้าเนี่ยมัน มันแปลว่าอะไรใช่ไหม จริงๆเขาก็บอกว่าเกณฑ์เนี่ยมีสองอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งนะ หนึ่งก็คือ หลั่งช้าอย่างมาก แต่เขาไม่ได้บอกว่าเวลานานแค่ไหน คือเรารู้สึกว่ามันช้าเกินไปแล้ว โดยที่คู่นอนของเรารู้สึกว่า เอ้ย ฉันเสร็จไปหลายรอบแล้ว เธอยังไม่เสร็จอีกเหรอ อย่างเงี้ย คือช้ามากแบบนี้ หรือว่าสองคือไม่หลั่งเลย คือไม่หลั่งอ่ะ ก็คือหลั่งช้า คือแปลว่าไม่หลั่ง คือยังไงก็ทำให้หลั่งไม่ได้ แต่แข็งนะ แต่ไม่หลั่ง อันเนี้ยก็คืออย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันอาจจะเกิดจากการที่มีเส้นเลือดไปเลี้ยงอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะ โดยที่เราต้องไปดูสาเหตุก่อนว่าถ้าเคยหลั่งได้มาก่อน แล้วตอนนี้หลั่งไม่ได้ก็จะต้องไปดูเรื่องยาเรื่องของตัวโรคอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น โดยที่กลุ่มอาการที่อาจจะเกี่ยวข้องก็คือเกี่ยวข้องกับเส้นประสาท เช่นในคนที่ผ่าตัดเส้นประสาทไขสันหลัง คนที่เป็นเบาหวาน หรือว่าคนที่แบบมีการหลั่งน้ำอสุจิย้อนกลับ คือจริงๆคือเขาหลั่งแล้วนะ แต่ว่ามันไม่มีน้ำออกมาก็ได้ หรือว่าเป็นสารเสพติดบางอย่างก็ได้ อันนี้ก็จะต้องไปดูไปไปหาสาเหตุแล้วก็ไปพบแพทย์นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของผู้ชายก็จบแล้วนะคะ ก็หลักการเนี่ยจริงๆคล้ายๆกับของผู้หญิงเลย คืออะไร หนึ่งก็คือต้องเป็นนานเกินหกเดือน สอง เป็นมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการมีเพศสัมพันธ์นะคะ สาม คือคุณต้องรู้สึก suffer กับสิ่งนั้น และสุดท้ายคือคุณต้องแยกโรคอื่นๆที่เป็นโรคหรือเป็นยาที่มารบกวนกับชีวิตประจำวันออกไปก่อน แล้วเราค่อยมาดูว่าเราเป็นหรือเปล่า ซึ่งในของผู้ชายหลักๆเลยก็สี่อย่างหลักๆ หนึ่ง คือความต้องการทางเพศต่ำนะคะ สอง อวัยวะเพศไม่แข็งตัว สาม คือการหลั่งเร็วเกินไป แล้วก็สุดท้ายคือการหลั่งช้าเกินไปนะคะ ก็ยังไงก็ตามก็ลองดูตัวเองว่าเป็นแบบไหน ลองดูคู่คุณว่าเป็นแบบไหน และลองช่วยๆกันหาสาเหตุ แล้วก็ไปพบแพทย์เถอะค่ะ เพราะเรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่าอายเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ porpear ก็จบแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม porpear นะคะ ได้ที่ YouTube Channel Spotify Apple Podcast แล้วก็ Facebook กับ Blockdit ด้วยนะคะ ถ้าฟัง porpear แล้วพอใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แพรลาไปก่อนค่ะ